เห็นข่าวมา สองสาม วันแล้วตอนแรกพูดตรงๆนะตอนแรกไม่เชื่อนะตอนแรกเห็นข่าวแล้วนึกในใจว่า
ซึ่งมาดูเป็น เป็นเรื่องแปลกเนาะ
ข่าวลือข่าวลือไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกแต่ปรากฏว่ามันตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์เลยนะฮะที่ชื่อว่า
ค่ะ
British Medical Journal ซึ่ง journal ของพวกนี้เนี่ยกว่าเขาจะเป็น journal ที่ได้รับการตีพิมพ์ลงอ่ะเขามี committee เขามีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการตรวจในการ คัดกรองงานวิจัยว่ามันมีงานรับรองทางการแพทย์ได้ไหมเพราะว่าสิ่งนี้จะกลายเป็น reference หรือเอกสารอ้างอิงทางการแพทย์ต่อไป journal สามารถใช้เป็นสิ่งที่อ้างอิงในการทำงานวิจัยต่อต่อไปในระดับที่สูงไม่ว่าจะเป็นแบบ พี เอช ดี post พี เอช ดี หรืองานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกว่านี่นี่มี
อืม
fact แล้วนะมีข้อเท็จจริง fact finding แล้วนะแบบนี้
ค่ะ
ก็คือเขาบอกเป็นเคสที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากใน
เป็นคนอเมริกัน
เป็นคนอเมริกันนะฮะตอนนี้เป็นเคสที่สามที่เกิดขึ้นในโลกแล้วนะครับกับเคสมะเร็งต่อมลูกหมากระยะรุนแรงแล้วปรากฏว่ามีผลต่อสำเนียงการพูดของเขาจากคนอเมริกัน
ค่ะ ซึ่งเห็นไหม ใช่
เขากลายเป็นคนที่พูดสำเนียงภาษาอังกฤษกลายเป็นชาวไอริช ซึ่งอันแบบเป็นไปได้เหรอ
นี่แหละ นั่นสิ มันเป็น มันเป็นความแปลกจริงๆนะคะ แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ คืออาการของโรคเนี่ยมันจะมีการแสดงออกอย่างตลอดเลยนะคะ แล้วก็รายงานข่าวบอกว่าคนนี้เขารับการรักษามะเร็ง ยี่สิบ เดือน และผู้ป่วยคนนี้มีอาการแทรกซ้อนของโรคที่เขาใช้ว่า เอฟ เอ เอส นะคะ หรือโรคที่ส่งผลให้สำเนียงการพูดผิดเพี้ยน ทำให้เขาเริ่มพูดภาษาอังกฤษในสำเนียงแบบชาวไอริช ทั้งที่ไม่มีญาติอยู่ที่นั่น และก็ไม่เคยไปที่ไอริชแม้แต่ครั้งเดียว เออแปลกล่ะ ทำทำไมสามารถเป็นได้ขนาดนี้เนาะ
อืมอืม แต่ว่าอ่ะสมมุติว่าเปลี่ยนสำเนียงเนี่ยยังพอเข้าใจบ้างนิดหน่อยนะคือมันเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนโน้ตแต่อันอยากรู้ว่า
นะคะ ค่ะ
มันแค่เป็นคนพูดเพี้ยนเพี้ยนแล้วเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนคือสำเนียงนะฮะหมายถึงแบบวรรณยุกต์เพี้ยนเพี้ยนไปเหมือนชาวไอริชแค่เหมือนหรือเปลี่ยนไปเป็นชาวไอริชอันนี้คือคนละเรื่องแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆนะอ่านน่ะพูดภาษาเหนือหรืออ่านพูดภาษาใต้หรือพูดภาษาอีสานไม่เป็นแล้วอยู่ดีฉันสามารถพูดภาษาถิ่นได้อันนี้แปลกประหลาดแล้วแต่ถ้ามาแค่
ค่ะ อืม นี่คือสำเนียง
ถ้าแค่สำเนียงยังโอเคแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงความรู้ด้วยอย่างเช่นอยู่ดีๆอันก็สามารถพูดภาษาจีนได้โดยที่อันไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อนอันนี้น่ากลัวนะ
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบจะเป็นเรื่องแบบว่าอ้าวเหรอถ้างั้นอีกหน่อยการผ่าตัดสมองหรือการที่เขาบอกว่าแบบ
เออ
ทำอะไรบางอย่างกับสมองมันต้องมีผลได้จริงๆเนาะอืม
ค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่ง คือเขาบอกว่า คือจริงๆเขาก็พยายามหาความเชื่อมโยง เพราะเขาอาจจะสงสัยเหมือนน้องอ่านนี่แหละว่า เฮ้ย มันมีอะไรไปเชื่อมหรือเปล่า ทั้งๆที่เขาไม่เคยไปอยู่ไอริชเลยเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้อาศัยอยู่ในอังกฤษเมื่อตอนประมาณอายุ
อืม
ยี่สิบ และมีเพื่อนและญาติห่างๆอยู่ไอร์แลนด์
อืมเป็นไปได้ว่าอาจจะได้ยินและ
อืม
และและความทรงจำหรือ knowledge นี้ฝังอยู่ในสมองโดยเราไม่รู้ตัว
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าโลกโลกนี้มีความรู้สี่อย่างนะพี่อ้อย
นะ ค่ะ
ถ้าถ้าแบ่งหยาบๆนะ
ค่ะ
รู้ว่าความรู้ที่เรารู้ ความรู้ที่เราไม่รู้ว่าเรารู้ เนี่ยและความรู้ที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้เนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
unknown known
ค่ะ
unknown unknown known unknown แล้วก็ unknown unknown เนี่ยคือมัน
อา ค่ะ
เนี่ยสิ่งนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าเขารู้
ค่ะ
นึกออกไหมคือ
ก็ได้ อืม
อ่ะและความรู้บางอย่างนะมันเกิดขึ้นอย่างเช่นอย่างเช่นคุณไม่เคยตีเทนนิสมาก่อนเลยแต่คุณเคยดูการแข่งขันเทนนิสบ่อยมาก จนคุณมีความรู้เรื่องการตีเทนนิสและเห็นท่าวิ่งมือที่เหวี่ยงของนักกีฬาโดยคุณไม่เคยทำตามด้วยซ้ำแต่คุณดูมันบ่อยมากอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณอาจจะตีเทนนิสได้เพราะคุณมีความรู้นั้นอยู่ในสมองแต่คุณไม่รู้ว่าคุณรู้
อืม ค่ะ อืม
คุณไม่รู้ว่าคุณทำได้อย่างเงี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
knowledge บางอย่างที่ซ่อนอยู่ครับผม
แต่ก็เรียกว่าเป็นบางคน คือ คือเราถึงเห็นว่าคนที่อยู่รอบสนามเนี่ย เวลาลงไปสนามจริงๆอ่ะ แค่พอรู้นะคะ แต่ยังไม่สามารถทำได้ แต่บังเอิญว่าคนเนี้ยเขาป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก และมันสามารถทำให้มีความสามารถในรูปแบบนี้ คราวนี้ทาง บี บี ซี เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองสัมภาษณ์สิ ว่าผู้ป่วยคนเนี้ยเขารู้สึกอะไรทุกครั้งที่เขาพูด ปรากฏว่าเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาเอ่ยปากพูด เขาจะรู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงประหลาดๆดังอยู่ในบ้าน ก็ ก็มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ดี คืออันนี้นะ คือต้องยอมรับว่าฟังก์ชันของสมองอะค่ะ มันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเยอะมาก อย่างเราเห็นดาราฮอลลีวูดหลายๆคน โรคภัยไข้เจ็บของเขาที่เกิดขึ้น เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เรางงมากว่า เอ้ย ทำไมเขาถึงสามารถแบบนี้นะ เขาไม่สามารถตีความภาษาที่เขาเข้าใจได้ ล่าสุด บรูซ วิลลิสอะค่ะ ตอนนี้
เป็นโรคสมองเสื่อมแล้ว
เป็นโรคสมองเสื่อมด้านส่วนหน้า เพราะว่าตอนแรกเลยเขาตีความไม่ได้แล้วนะ ตีความไม่ได้ว่าทำไมคำนี้เป็นภาษาพูดแล้วเขาถึงฟังไม่รู้เรื่อง ฟังแล้วไม่เข้าใจ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่า อ๋อ อันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บที่เขาได้รับการวินิจฉัยออกมาล่าสุด มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย
อืม
อย่างขณะที่เขาบอกว่า แบรดพิตต์เองเคยเป็นป่วยเป็นโรคอันนี้ด้วยว่าเขาไม่สามารถจำใบหน้าตัวเองได้อะ คือสมองนั้นมันมีความมหัศจรรย์มากจริงๆนะคะ และอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์นั้นว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากของผู้ป่วยคนนี้นะคะ
อืม อืม
Green Morning Show.